โอ้ยอิจฉาไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย บลิ้งค์ไทยค่ะ เจอลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ที่หน้า shop ของทาง Celine ที่เกาหลีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม และเธอคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าแต้มบุญเธอสูงมากๆนะคะจำเธอได้ไหมคะ เธอก็คือคนค่ะที่เดินเล่นในปารีสนะคะ แล้วก็เจอลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ แถมตอนนั้นนะก็ยังได้กอดน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ มาคนนี้ค่ะ ฟังจากที่เธอเล่าค่ะ ก็คือเธอเนี่ยไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ shop ของทาง Celine นะคะ แล้วก็พอช้อปปิ้งเสร็จใช่ไหมก็เดินออกมาค่ะ มารอพี่ของเธอนะคะอยู่ด้านนอกค่ะ เธอก็บอกว่ากำลังคิดอยู่นะว่าเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อดีนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าพี่ของเธอค่ะ ก็บอกว่านู่นไงนู่นไงลิซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนแรกค่ะ เธอก็คิดว่าอำเล่นนะคะ จะเจอลิซ่าอีกจริงๆนะหรอ แต่ว่าพอหันไปดูค่ะ ก็คือลิซ่าตัวเป็นๆจริงๆนะคะ ก็เธอก็บอกว่าเกิดอาการช็อกขึ้นมาทันทีค่ะ เธอดีใจมากๆนะคะ หัวใจเต้นแรงค่ะ เธอบอกว่ามือสั่นเลยนะคะ หายใจไม่ทันค่ะ คือแทบช็อกกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห แต้มบุญสูงมาก สูงมากจริงๆค่ะ เดินเล่นยังไงนะคะ บังเอิญได้เจอลิซ่าแบล็คพิงค์นะถึง2หนกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณผู้ชม เอ๊ะว่าแต่น้องลิซ่าค่ะ เธอไปทำอะไรที่ shop ของทาง Celine นะคะ ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ด้วยหรือเปล่านะคะ คือเห็นที่คลิปเนี่ยมันแวบๆจริงๆนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเธอมีงานกับทาง Celine ก็เป็นได้นะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงนะ วันนี้ค่ะก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะ ก็ไปที่ shop ของทาง Celine ด้วยนะคะ แต่ก็แอบอิจฉาน้องบลิ้งค์ไทยคนนี้จริงๆเลยนะคะ เธอนั้นแต้มบุญสูงมากๆค่ะ ได้เจอน้องลิซ่าแบล็คพิงค์โดยบังเอิญนะคะถึง2หนกันเลยทีเดียวค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะของน้องลิซ่ามาฝากนะคะ มีคนไทยค่ะเจอกับน้องลิซ่าด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า